เอ่อทานผักสดผักลวกหลังทานอาหารไปสักสองชั่วโมงจะผายลมบ่อยมากเป็นเพราะอะไรคะแต่ก่อนไม่เป็นเพิ่งมาเป็นช่วงหลังมีวิธีแก้ไหมคะ
ผักลวกยังเป็นเหรอปกติบางคนกิน
ผักสดผสมลวกค่ะพี่อาจารย์หรือว่าเขามีการกินอะไรที่ผสมลงไปในผักนั้น
เหรอ
ก็คือรสร้อนฝาดหวานมันเค็มก็ทำให้เกิดลมเยอะพี่อาชัยหรือมื้อนั้นหนูว่าวอลลุ่มมันหนักไปหรือเปล่า
อืมอืม อ่า
หมายถึงว่าในความที่เป็นปริมาณนะคะพี่อาชัย
ครับ
บางคนเหมือนกับว่าอัดไฟเบอร์เข้าไปเยอะเกินไปนะพี่อาชัย
อ่าอ่า
ที่คนที่เพิ่งเริ่มเปลี่ยนมากินนะคะท้องอืดกันได้ง่ายๆก็มี
อ่าอ่า อ่า ก็ก็คือว่าไฟเบอร์เนี่ยบางคนก็จัดการได้เยอะบางคนเข้าไปเยอะก็จัดการไม่ค่อยไหวท้องอืดเลยนะมันเป็นแก๊สเลยแต่ทีนี้ตัวที่มีอิทธิพลมากในการช่วยเราในเรื่องไฟเบอร์ก็คือกลุ่ม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Probiotic ในลำไส้
อืม
ทีนี้ถ้าในกรณีที่ใครอ่ะมี Probiotic ในลำไส้ต่ำอ่ะค่าเฉลี่ยของการย่อยไฟเบอร์มีโอกาสจะเกิดพวกเอ่อ ซัลเฟอร์จะเกิดเกิดแก๊สเกิดลมมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ในส่วนตรงนี้ก็ลองลองดูว่าหาตัวช่วยดูก่อนไหมว่าถ้ามันขาดตัวนี้ลองเติมพวกนี้ดู
ค่ะ
ก็เป็นพวกตระกูลโบไอ Probiotic เนาะ
ค่ะ
มีอะไรมันก็จะมีเอ่อ จุลินทรีย์อ่ะน้ำหมักจุลินทรีย์ถ้าให้อาชัยแนะนำนะมันมีมันมีสูตรอย่างนี้
อืม
น้ำหมักมีหลายระดับ
ค่ะ
ระดับแรกสุดอ่ะ อยู่ในระดับเขาเรียกคอมบูชา ระดับที่สองไวน์ ระดับที่สามน้ำเอนไซม์ที่แบบโอ้โหเป็นเอนไซม์เข้มข้น มันใช้เวลานานไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
ระยะแรกเขาเรียกคอมบูชาเนี่ยไอเชื้อจุลินทรีย์จะแบ่งตัวเยอะมาก เพราะมันยังมีอาหารอยู่เราสังเกตไหมเวลากินน้ำคอมบูชาจริงๆยังหวานอยู่
อืมค่ะ
มันจะไม่เปรี้ยวนะแต่น้ำเอนไซม์นี่เปรี้ยวไปเลย Apple Cider เปรี้ยวไปเลย
อืม
แสดงว่าอยู่ในระยะที่มันยังกินน้ำตาลไม่หมด
อืม
อ่ามันยังกินน้ำตาลไม่หมดในช่วงนั้นอ่ะมันกำลังแบ่งตัว น้ำคอมบูชาจึงเป็นน้ำที่มี Probiotic มากที่สุด
อืม
แต่พอมันเริ่มกินน้ำตาลมากขึ้นเรื่อยๆมันจะปล่อยแอลกอฮอล์ออก
ค่ะ
พอมันปล่อยแอลกอฮอล์เยอะมากเท่าไหร่ระดับจุลินทรีย์ก็จะ drop ลง
อืม
ในชุดที่สองนี้จะมีแอลกอฮอล์มากขึ้นแต่จุลินทรีย์ลดลง
อืม
ก็จะไปได้เรียกว่าเป็นไวน์ อ่าไวน์น้ำผลไม้หมัก
ค่ะ อืม
อ่านี้ในโซนของไวน์เนี่ย มันมีประโยชน์ไหม ถ้าปริมาณแอลกอฮอล์ยังพอดีหรือไม่มากเกินไปไม่ถึงระดับเบียร์และไม่ได้เข้าไปในปริมาณที่มาก
ค่ะ
ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายในเรื่องของช่วยเร่งระบบสูบฉีดบ้างแอลกอฮอล์ก็ยังไม่พอมากที่จะไปทำร้ายตับอย่างรุนแรงอย่างเช่นคนฝรั่งเศสบอกว่าไวน์แดงเนี่ยมันมีงานวิจัยอยู่ว่ามันช่วยลดทำให้หลอดเลือดทำให้หัวใจแข็งแรงมันไปช่วยระบบสูบฉีดส่วนนั้น
อ่า ค่ะ อืม อืม
อันนี้ก็คือต้องปริมาณที่เหมาะสมอ่าแสดงว่าเออตัวแรกก็มีประโยชน์นะอีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็มีประโยชน์แบบส่วนเป็นน้ำเอนไซม์เลยเนี่ยถ้าน้ำเอนไซม์คือ
ค่ะ อืม
Apple Cider แหละยาดาระดับหมักเกินหนึ่งปีขึ้นไปอ่ะอ่า
ค่ะ อืม
พวกนี้เนี่ยคือมันจะสลายแอลกอฮอล์ไปแล้ว
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะเอนไซม์มันจะเปลี่ยนเป็นเอนไซม์
ค่ะ
เอนไซม์จะเยอะที่สุด
อืม
ทีนี้ถ้าเราจะเอาโจทย์ที่ว่าจะเอา Probiotic ต้องไปกินคอมบูชา เออจะเอา Probiotic ไปไปกิน
อืม
apple cider คุณได้แต่มันจะน้อย
อืม
น้อย
ค่ะ
อ่า ต้องอยู่ในระยะที่ยังมีความหวานคือยังไม่หมด
อืม
ทีนี้อ่ะถ้าแบบนี้ถ้าไม่คอมบูชาแล้วยังอยู่ในระยะนี้อะไร
อืม
ข้าวหมากไทย
อ่า
ข้าวหมากไทยอยู่ในตอนช่วงที่มี
ค่ะ
Probiotic พี่เอาไอ้ข้าวหมากมาลองส่องอ่ะมันมี
เออ
มันมีมันมีเอ่อเขาเรียกว่าไอ้อะไรน่าจะเป็นกลุ่มบาซิลัสอ่ะเป็นกลุ่มบาซิลัสแต่ว่าเป็นบาซิลัสที่ที่แบบโอ้โหปล่อยกลิ่นหอมออกมาเลยแหละ
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือกินนะเลือกเป็นข้าวหมากหรือถามว่าโยเกิร์ตก็อยู่ในโซนนี้อ่าคนไหน
อืม
กินโยเกิร์ตไม่ถ้าจะเป็นวีแกนก็ต้องเป็นโยเกิร์ตสายพืช
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีอันหนึ่งคือโยเกิร์ตกะทิไทย
อืม
โยเกิร์ตกะทิไทย
อืม
คืออะไรคั้นกะทิมานะครับคั้นกะทิมาเสร็จปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อเดี๋ยวแบคทีเรียมันกินเอง
ปิดฝาไว้เฉยๆให้แบคทีเรียมันย่อยตามธรรมชาติแล้วออกเปรี้ยวพอเปรี้ยวปุ๊บมาละ
ค่ะ โอ้โห
อ่ามันจะเปรี้ยวๆเหมือนเหมือนโยเกิร์ตเหมือนเหมือนมะพร้าวเสีย
อืม
แต่จริงๆตอนนั้นมันมันมีพวกกรดแลคติกที่พวกนี้มันโตมันออกมา
อืม
ในระยะนี้ถ้าเราไปส่องเลยเห็นสิ่งมีชีวิตเยอะมากกำลังช่วงขยายตัว
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหกินไม่ได้แน่เลยพี่อาชัยแต่ได้
แล้วก็ไอ้นั่นนะ
ได้ Probiotic
ชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งอ่ะ
อืม
เคยเห็นวุ้นคอมบูชาไหมตัวไอตัวคอมบูชาที่เขาเรียกคอมบูชาเขาเรียกสกูบี้
ค่ะ อืม
กินแค่นี้พอนี่แค่นี้ไม่ต้องเยอะนิดเดียวครึ่งหนึ่งของลูกปัดก็ได้เอาเอาเอามาปั่นให้แตกไม่ต้องกินไปเป็นชิ้นปั่นให้มันแตกเลยอ่ะปั่นในเครื่องปั่นใส่กับน้ำสักแก้วหนึ่งปึ๊ดเข้าไป
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะเป็นเป็นเชื้อให้ให้ Probiotic ไปไปเติบโตในร่างกายเราได้
อืมโอ
พวกนี้คือการเสริมนะครับ
้ ค่ะโอ้ได้เทคนิคเยอะเลยค่ะพี่อาชัย
ครับ
<laughs> รู้จุดประสงค์เลยค่ะ